ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Mark ทรี Channel มาร่วมวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark ทรี Channel กันนะครับ วันหยุดแบบนี้นะครับพบกันอีกแล้วกับรายการหุ้นการบ้านรายสัปดาห์นั่นเอง อันนี้ประจำเดือนมิถุนายน ก่อนจะไปเริ่มครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง เช่นเคยครับอ่าถ้าคนที่กดแล้วก็ไปลุยพร้อมกันเลยอ่าก่อนจะไปเริ่มนะครับมาขออธิบายเกี่ยวกับรูปแบบแล้วก็วิธีการดำเนินรายการของช่องสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้คนที่เข้ามาติดตามใหม่ๆเนี่ยได้รู้เนาะว่าเอ๊ะตัวของช่องเนี่ยทำอะไรบ้างนะครับอันดับแรกนะครับต้องบอกก่อนว่ามาเนี่ยไม่ใช่นักวิเคราะห์นะครับแล้วก็ไม่มีใบเซอร์ในการวิเคราะห์ แล้วก็ชี้ชวนอะไรทั้งนั้นนะครับก็เป็นพนักงานทั่วไปนะครับในบริษัทนี่แหละเนาะแต่เหตุผลที่มาทำช่องหรือว่ามาวิเคราะห์หุ้นให้กับเพื่อนๆนะครับก็อาจจะเป็นเพราะว่าพอดีไปพูดคุยกับคนที่รู้จักหรือว่าเพื่อนเองนะครับแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีข้อมูลที่ดีนะครับเราน่าจะมาแบ่งปันให้กับคนที่เขาลงทุนเป็นมือใหม่ลงทุนหรือว่าคนที่เขาแบบไม่ได้ต้องการเสพอะไรที่มันเป็นเหมือนข้อมูลหนักๆข้อมูลแน่นๆเหมือนนักวิเคราะห์นะครับลองมาทำแบบนี้ดูไหมอ่ะอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นเนาะก็เลยนำมาถึงการสร้างเพจสร้างช่องตัวนี้ขึ้นมานะครับดังนั้นมันอาจจะมีข้อมูลที่ผิดไปหรือว่าเพี้ยนไปเล็กๆน้อยๆอันนี้ก็เป็นความเข้าใจของมาเองนะดังนั้นต้องขอขอโทษเพื่อนๆไว้ด้วยตรงนี้นะครับแต่ว่าโดยเนื้อหาเนี่ยมาก็จะมีการสรุปบางอย่างมาให้แล้วเนาะจากบางทีไปอ่านบทความมาหน้าสองหน้าก็อาจจะสรุปมาแบบย่อยเร็วมากแต่ว่าไม่ได้มีข้อความขึ้นมาให้นะอันนี้อาจจะต้องขอโทษด้วยนะครับอ่าแล้วอีกอันนึงครับมาอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับที่เพิ่งเข้ามาลงทุนเนาะว่าเอ๊ะการลงทุนหุ้นเนี่ยมันลงทุนแล้วมันเสียไปไหมนะครับก็ตอบได้เลยว่าไม่นะครับตราบใดที่เรายังไม่ได้ขายหุ้นตัวนั้นออกไปนะครับตัวที่เป็นเงินของเราเนี่ยก็ยังคงมีมูลค่าเท่าเดิมแต่นะครับที่เราเห็นมันติดลบเนี่ยมันเป็นเพราะว่ามันเหมือนการด้อยค่าตัวหุ้นตัวนั้นทำให้ราคาเนี่ยมันลดลงแต่ถ้าเราขายอันนี้เราขาดทุนแน่นอนนะครับเงินเราสูญเสียแน่นอนแต่ถ้าเรายังไม่ขายมันก็จะอยู่อย่างนั้นนะครับแต่ว่าคล้ายๆลักษณะของเงินเฟ้อที่ตอนเรามีอยู่เนาะเหมือนแต่ก่อนเราซื้อก๋วยเตี๋ยวหรือว่ากินข้าวในราคาสามสิบบาทยี่สิบห้าบาทตัวนี้ก็ได้กินแล้วแต่ตอนนี้ถ้าเราไม่มีเงินสามสิบห้าบาทถึงสี่สิบห้าบาทเราก็อาจจะไม่สามารถซื้อข้าวกินได้นะครับเช่นเดียวกันเลยกับตัวหุ้นดังนั้นการลงทุนนะครับทุกอย่างมันมีความเสี่ยงพวกเราต้องบริหารความเสี่ยงไปด้วยกันนั่นเองนะครับโอเคต่อไปเนี่ยเดี๋ยวขออัปเดตข่าวสารนิดนึงนะครับแล้วก็ทิศทางของตลาดเซ็ตที่เรามองเห็นเนาะอันดับแรกนะครับในส่วนของเงินเฟ้อที่ทางสหรัฐเขาประกาศว่ามันจะมีการขึ้นออกมาที่ แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้ถามว่าหนักมากไหมนะครับเรียกว่าหนักมากเพราะว่าเกินเกินในสิ่งที่นักวิเคราะห์เขาคาดการณ์แล้วก็มันเร็วกว่ากว่าที่คาดการณ์ไว้ด้วย ถามว่ามันกระทบกับประเทศไทยยังไงนะครับขึ้นคือเงินบาทมันจะอ่อนค่านะครับแล้วก็พวกสินค้าที่อุปโภคบริโภคนะครับมันจะราคาสูงขึ้นทำให้ คนเนี่ย จับจ่ายใช้สอยน้อยลงเศรษฐกิจถดถอยลง รูปแบบของตลาดเซ็ตหรือว่ารูปแบบของตลาดหุ้นเนี่ยมันก็ยิ่งถดถอยลงลงไปด้วย อ่าแล้วก็ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเราจะเห็นว่ามันมีการประชุมนะครับของกนง.ก็คืออ่า กระทรวงนโยบายการเงินเนี่ยที่เขาประกาศคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จริงๆอ่ะในในการประชุมเนี่ยเขาต้องการขึ้นอีก ศูนย์จุดสองห้า เนาะแต่ว่ามันเป็น สี่ต่อสาม ดังนั้นก็เลยยังไม่ขึ้นนะครับให้คงที่ ศูนย์จุดห้า ก่อน แต่ตัวเงินเฟ้อนะครับที่ปรับเพิ่มขึ้นที่ หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าอันนี้กระทบค่อนข้างหนัก เพราะว่าก่อนหน้านี้ต้องพูดว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดแปด ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวกกับตัว จี ดี พี ของประเทศไทยอ่ะเออเขาปรับการคาดคาดการณ์ว่าลงด้วยนะจาก สามจุดสาม เป็น สามจุดสอง นะครับดังนั้นมันก็จะส่งผลกระทบโดยตรงกับตัวหุ้นไทย เนาะ การที่เงินเฟ้อขึ้นแบบนี้นะครับคนมันมีหลายคนเข้ามาถามนะว่าเฮ้ยเงินเฟ้อขึ้นแบบนี้ไอ้สิ่งที่ คิดว่ากลุ่มไหนนะครับน่าสนใจมามองว่ากลุ่มส่งออกน่าสนใจเพราะอะไรเพราะว่ากลุ่มส่งออกเนี่ยเขาจะได้อานิสงส์กับตัวเงินบาทที่อ่อนค่า นะครับมันก็จะมีหลายตัวเลยใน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 หุ้นส่งออกเนาะแต่ถ้าเรามองถึงเศรษฐกิจประเทศไทยเนี่ย ถ้าให้บอกมันจะอาจจะแบ่งออกเป็นประมาณสามส่วนอันนี้ในมุมของมาร์กนะครับที่ทำการบ้านมามันจะเป็น คือ มากที่สุดเลยนะครับของประเทศไทยคือการนำเข้านะครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะอ่ะเท่าที่เห็นนะ เพราะว่าดูจากจำนวนหุ้นทั้งหมดนะครับแล้วก็ถ้าเป็นส่งออกจะมีแค่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอีก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ หลักๆเนี่ยจะอยู่ที่ พวกการนำเข้าเชื้อเพลิง นะครับพวกน้ำมันเอยโรงกลั่นพวกนี้จะอยู่ในกลุ่มนั้น นะครับหมายความว่า ตลาดเซ็ตเราจะเห็นว่า ถ้ามองจากสเกลตรงนี้นะจะเห็นว่าตลาดเซ็ตเนี่ยอิงไปกับการนำเข้าแล้วก็ตัวน้ำมันเชื้อเพลิงถึงประมาณหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะ มันก็จะปรับฐานลงเนาะแต่กลุ่มส่งออกในพวกส่งออกเนี่ยมันก็ยังมีนะครับดังนั้นพวกนี้ได้ในส่งแน่นอน อ่าอ่าทีนี้นะครับขอไปอัปเดตในส่วนของเซตนิดหนึ่งตอนนี้นะครับเซตก็ยืนอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง เนาะ ส่วนอ่า เซตห้าสิบก็อยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับส่วน เอ็ม เอ ไอ เนี่ยอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบสอง มามองว่า ในตรงนี้นะครับเซตน่าจะต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อย เออรู้สึกอย่างนั้นนะเพราะว่าปีนี้มัน พอเราเห็นเงินเฟ้อแบบนี้นะครับตัวเลขเศรษฐกิจแบบนี้ มันก็อาจจะเป็นผมเชิงลบนะครับแล้วก็เศรษฐกิจมันจะถดถอยลงเนาะ ถามว่าทำไมถึงมองแบบนั้นนะครับก่อนหน้านี้ตัวโควิดอ่ะมันเป็นแค่วิกฤตสาธารณสุขวิกฤตโรคภัยนะครับทำให้ บางธุรกิจมันก็ยังดำเนินได้ปกตินะแต่ว่าบางธุรกิจเนี่ยอาจจะต้องปิดตัวลง นะครับ แต่ตัวเงินเฟ้อหรือว่าวิกฤตเศรษฐกิจตอนนี้ที่ที่เกิดขึ้นนะมันส่งผลทุก sector ทุกอุตสาหกรรมนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ในอุตสาหกรรมไหนคุณโดนหมดแน่นอน เพราะว่าเรื่องค่าเงินเนี่ยมัน มันส่งผลโดยตรงอ่ะเออ ดังนั้นเพื่อนๆก็ต้องวิเคราะห์นะครับแล้วก็วางแผนดูเนาะเราอาจจะ ไม่ take action แบบเร็วเกินไปนะครับต่อให้หุ้นเรามีดีปันผล ธุรกิจโอเค นะครับ เราก็อาจจะต้องแบบ เจาะลึกลงไปนิดนึงว่ามันใช่จังหวะที่เราควรจะเข้าในตอนนี้หรือเปล่าเพราะว่าต่อให้เศรษฐกิจดีเอ้ยต่อให้ธุรกิจดีนะครับแต่ถ้าเศรษฐกิจมันแย่ นักลงทุนที่เขาแบบโปรยเงินลงไปอ่ะมันก็จะไม่เข้าไปเนาะทำให้หุ้นมันค่อนข้างฝืดค่อนข้างหนืดนะครับ เราก็อาจจะต้องวางแผนค่อนข้าง นิดนึงช่วงนี้รัดกุมนิดหน่อยนะครับแต่แนะนำให้ถือเงินสดถ้าแบ่งเป็นตัวเลขนะตอนนี้มาร์กก็ขยับพอร์ตตัวเองเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วนะครับก็คือถือ cash flow อยู่ที่ห้าสิบแล้วก็ตัวหุ้นอยู่ที่ห้าสิบ เนาะก็อยากให้เพื่อนๆลองวางแผนกันดูนะครับ ทีนี้ขอไปอัปเดตในส่วนของการ summary นิดนึงนะครับในเดือนมิถุนาที่ผ่านมาเป็นยังไงนะจะเห็นว่าต่างชาติเนี่ยลบหนักเลย เก้าพัน ล้านนะครับ กองทุนก็ติดลบนะครับโบรกเกอร์ก็ติดลบเช่นเดียวกันแต่สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยจะเป็นรายย่อยเนาะ แต่รายย่อยเราเนี่ยอันอันนี้เราไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่ารายย่อยติดลบอยู่นะ เห็นไหมว่ามันมันมันก็ตั้งแต่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ เนี่ยตอนนี้อยู่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง อ่ะมันปรับตัวลงแล้วก็พักฐานลงค่อนข้างที่จะ ชัดเจนนะดังนั้น ตัวเงินเฟ้อของสหรัฐที่ประกาศมาเชื่อมาครับว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยน่าจะปรับลงต่อนะครับใครที่ถือ cash flow อยู่ก็เตรียมวางแผนเลยนะครับส่วนใครที่ติดดอยอยู่อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องแบบ panic หรืออะไรนะก็วางแผนในสิ่งที่ที่เราชำนาญนะครับใครที่เอ้ย ไม่อยากขายนะครับอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันไม่ขายมันก็ถือว่าไม่เสียอยู่แล้วแต่ว่า เราก็ต้องรอกินปันผลเนาะเพราะว่าถ้าเราจะรอตัว Capital Gain อ่ะมันค่อนข้างที่จะยากนะ ถ้าเราติดลบลงไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเราต้องได้กลับมาที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เราถึงจะกำไร ติดลบลงไป สี่เปอร์เซ็นต์ เราต้องฟื้นกลับมาที่ หกเปอร์เซ็นต์ ถึงจะกำไร แต่ถ้าเราลงไปถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเราต้องใช้ กลับมาถึงประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะเราถึงจะเปลี่ยนให้มันกลับมาเป็นบวกได้นะครับดังนั้นเพื่อนๆก็ต้องลองไปดูแล้วก็วิเคราะห์ดูนะครับแต่ภาพรวมแบบนี้นะครับ ตอนเนี้ย ก็เลยมองว่าเดือนมิถุนาเนี่ยน่าจะหนักหนาสากรรจ์อยู่เลยทีเดียวนะครับโอเค อ่ะ พูดเยอะแล้วขอไปอัปเดตในส่วนของหุ้นหน่อยดีกว่า เออ เอาเป็นรายตัวนะครับแต่ว่าจะไม่วิเคราะห์เหมือนรอบที่แล้วแล้วนะรอบที่แล้วอาจจะวิเคราะห์เยอะไปหน่อยนะครับตัวแรกครับ pjw นะครับแนวรับ ม้ามองโซนเดิมนะครับที่ สี่จุดหนึ่งสอง แต่ถามว่า สี่จุดหนึ่งสอง รอบนี้อาจจะไม่ใช่จังหวะที่เข้าเนาะเพราะว่าคิดว่าน่าจะมีการปรับฐานลงสำหรับตัว pjw นะครับน่าจะมาในโซนนี้มากกว่า สามจุดเก้าหก ตรงนี้เพื่อนๆตั้งไว้เลยนะครับมาแนะนำให้ตั้งไว้เลยเนาะเพราะว่า จุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีนะครับสำหรับตัว pjw เพราะว่าตัว pjw อ่ะมันได้อานิสงส์อยู่แล้วแหละเนาะโดยตรงนะโดยตรง ในการผลิตพวกชิ้นส่วนพลาสติกของรถนะครับ แต่ตัว อาร์ เอส ไอ ตอนนี้มันย่อในทางเทคนิคนะครับมันมีการปรับตัวปรับฐานลงอย่างแน่นอนเนาะ ดังนั้นเพื่อนๆก็ต้องระมัดระวังนะครับในกรอบแท่งนี้นะสัญญาณเขาบ่งบอกค่อนข้างชัดนะครับแต่ว่าในสัปดาห์นี้ทุกตัวได้ไปต่อ นะครับ ภาพรวมยังถือว่าดีนะครับสำหรับ pjw นะ แต่ถ้าหลุดตรงนี้ไปอ่ะ ก็มามารับในแนวล่างดีกว่าเนาะรอบนี้มามองคาดการไว้เลยว่ามีสิทธิ์ที่จะปรับตัวลงนะครับ ไปต่อครับ smpc อ่าตัว smpc นะครับมันก็ทะลุแนวรับที่ สิบห้าจุดสี่ มาแล้ว รอบนี้ตัว smpc นะครับมาขอปรับฐานการวิเคราะห์ลงมาเลยนะเพราะอะไรเพราะว่ามามองว่าเดี๋ยววันจันทร์เนี่ยน่าจะมี panic นะครับน่าจะเป็น panic panic sell เกิดขึ้นนะครับทำให้ตลาดเนี่ยน่าจะมีการดันลงตอนนี้แหละถือว่าเป็นโอกาสนะครับมามองว่าเป็นโอกาสนะ ก็จะตั้งแนวรับไว้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะตั้งไว้ตอนโซน สิบสี่จุดสี่ สิบสี่จุดห้า ในโซนนี้นะครับส่วน stop loss มาขอเลื่อนนะครับปรับลงมาแต่ว่า จริงๆ คือราคาที่มาได้มันต่ำมากแล้วเนาะมาจะตั้ง stop loss ตรงนี้มาก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ แต่เพื่อนๆที่รับไปในโซนประมาณ สิบห้าจุดห้า อันนี้ก็อาจจะต้องเป็นอีกไม้หนึ่งที่เราทำการบ้านเนาะแต่ถ้าหลุด สิบสี่ บาทลงมาตรงนี้แนะนำให้คัดไปก่อน นะครับแล้วก็ถือเงินสดไปก่อนเนาะถึงแม้นะครับใน smpc เนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มส่งออกทำให้ราคาเขาค่อนข้างที่จะ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ มันอยู่ใน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่น่าจะได้ผลประโยชน์กับการส่งออกเพราะว่าเงินบาทมันอ่อนค่าใช่ไหมแต่อย่าลืมนะครับการนำเข้าของเหล็กของเขานะครับหรือแม้จะเป็นการนำเข้าในสิ่งพวกแมท raw mat ต่างๆที่เขาเอามาทำพวกถังแก๊สอ่ะมันก็ยังสูงอยู่ดีเนาะทำให้ถ้าเรา weight ไป weight มามันอาจจะราคาไม่ได้สูงมากเนาะเราอาจจะต้องมองภาพนี้ เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นพอมามอง อาร์ เอส ไอ ตอนนี้มันปรับตัวลงนะครับเดี๋ยวรอมาพักในโซนสักสี่สิบตรงนี้เออเพื่อนๆก็ใส่ได้เลยนะครับในกรอบนี้เนาะสำหรับตัว smpc แต่สัปดาห์หน้าก็เตรียมรับมือกันไว้ดีๆนะครับ ไปต่อครับตัวต่อมา sc sc เนี่ยเรียกว่าอสังหาพูดอย่างนี้แล้วกันในกลุ่มอสังหานะครับ เอ่อตัวที่ น่าสนใจนะครับ ตอนนี้มาร์คให้ค่าตอนนี้แค่สองตัวนะครับก็คือตัว Origin แล้วก็ตัว Land and House นะเพราะว่าตัว sc ตอนนี้พอไปดูใน backlog จริงๆนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นในของ sc อ่ะ คือยอดจองมีแต่คนที่จ่ายจริงอ่ะมันไม่ได้เยอะเหมือนที่ที่คิดไว้นะครับดังนั้นภาพนี้อาจจะไม่เห็น บวกกับเงินเฟ้อที่เพิ่มมากขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่มีมีคาดการณ์ว่าจะปรับตัวสูงขึ้นนะครับให้สังเกตเนาะอันนี้มาร์คก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ เวลาไปซื้อบ้านเราจะเห็นเลยว่าพนักงานเนี่ย ช่วงดอกเบี้ยจะขึ้นเขาจะมีการบอกเราว่าพี่พี่ ถ้าพี่จองช่วงเนี้ย พี่จะได้ดอกเบี้ยเท่านี้นะ แต่ถ้า อ่าอีกเดือนหรือสองเดือนเนี่ยมันจะมีการปรับการดอกเบี้ยเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะมันจะทำให้พี่จ่ายดอกเบี้ยเยอะขึ้นดังนั้นแนะนำนะครับให้ เหมือนกับรีบจองรีบปิดตอนนี้ เนาะสัมพันธ์กันเลยครับ พวกการจองเนี่ยมันเลยสูงไงเพราะว่าคนน่ะมันเข้าใจว่าเดี๋ยวดอกเบี้ยเพิ่มมากขึ้นเราต้องรีบจองตอนนี้ นะครับเราจะได้ดอกเบี้ยที่ถูก แต่จริงๆแล้วนะการที่ดอกเบี้ยมันขึ้นเนี่ยมันขึ้นอยู่แล้วแหละมันขึ้นทุกปีนะดังนั้นเราก็ต้องลองคิดแล้วก็วิเคราะห์ดูเนาะว่าเอ๊ะดอกเบี้ยมันขึ้นแบบนี้ตัวเลขที่ยอดจองเพิ่มขึ้นแบบนี้มันส่งผลดีหรือเปล่า อ่ะสำหรับตัว sc นะครับแนวรับที่ให้ไว้ก็คือ สามจุดสามหก ในกรอบนี้เนาะ stop loss อยู่ที่ อ่า สามจุดสองแปด นะครับถ้าหลุด สามจุดสองแปด ตรงนี้แนะนำให้คัดไปก่อนเนาะสำหรับตัว sc เนี่ย ม้ายังมองอย่างที่บอกเนาะม้ามองแค่สองตัวนะครับก็คือตัว Land and House กับตัว Ori สองตัวแค่นั้นนะครับส่วนตัว sc เนี่ยมันเป็นตัวที่เราทำการบ้านมาก่อนหน้านี้แล้วเนาะแต่ถ้าหลุดตรงนี้นะครับก็ต้องหาตัวอื่นในการวางแผนแล้วแหละเนาะสำหรับตัวนี้อาจจะ ไม่ใช่จังหวะที่ดีแล้วกันสำหรับกลุ่มอสังหานะครับเพื่อนๆก็ต้องลองดูนะสำหรับตัวนี้นะ หรือใครที่แบบ รับอาจจะมารับในกรอบตรงนี้นะครับแต่ถ้าหลุด สามจุดสี่แปด ไปก็ take profit ไปเลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะไม่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ take ไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รอวางแผนใหม่อีกทีหนึ่งก็น่าจะดีกว่านะครับสำหรับตัว sc อ่ะไปต่อเลยตัว amata นะครับ amata เนี่ยแนวรับ สิบเก้าจุดสี่ ครับ stop loss อยู่ที่ สิบแปด บาทแนวต้าน ยี่สิบเอ็ดจุดสอง ตัว amata เนี่ยยัง ยังดีอ่ะ ยังไม่ได้เสียทรงอะไรแล้วก็ ไม่ได้กระทบอะไรเพราะว่าธุรกิจ ขายที่ของเขาเนี่ยที่อยู่ในเวียดนามก็ยัง very good นะครับแล้วอุตสาหกรรมนิคมที่อยู่ในจีนเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้ ช่วงนี้ถ้าถามว่า ประเทศไหน มหาอำนาจไหนที่ยังทำเศรษฐกิจได้ดีนะก็ต้องตอบว่าเป็นประเทศจีนนะครับถ้าเทียบกับ อี ยู แล้วก็ตัวอเมริกา ดังนั้นตัวนี้ยังได้ในส่งนะครับแนวรับมาร์กตั้งไว้นะตรงนี้ สิบเก้าจุดสี่ เนาะรอเตือนเลยนะครับ อาร์ เอส ไอ ตอนนี้ก็ยังทรงนะครับตอนนี้ดู อาร์ เอส ไอ ไม่ได้เพราะว่า หลายตัวไม่ได้ปรับฐานลงมาเนาะที่เราทำการบ้านกันนะ ดังนั้นให้ไปต่อครับตัว amata อ่ะตัวต่อมานะครับก็เป็นตัว Origin นะสำหรับตัว Origin เนี่ยแนวรับเนี่ยให้ไว้ที่ สิบจุดสี่ ครับ Stop Loss อยู่ที่ เก้าจุดสอง แนวต้านมองไว้ที่ สิบสองจุดหก สำหรับตัว Origin เนี่ยมามองว่ายังดีอยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเจอเนี่ยรอบนี้แหละไอ้เงินเฟ้อเนี่ยที่ที่บอกไปตั้งแต่รอบ sc ใช่ไหมเดี๋ยวตัวนี้ก็จะส่งผลกระทบเหมือนกันนะครับอาจจะมีการ panic panic sell ในสัปดาห์ ที่จะถึงนี้นะครับ ดังนั้นตอนนี้ก็เป็นโอกาสเนาะสำหรับคนที่ยังไม่มีของนะครับ ก็อาจจะเป็นเป็นช่วงการรับในช่วงนี้แหละในกรอบกรอบเนี้ย แล้วก็ถ้าหลุดก็แนะนำให้คัดนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยอาจจะเป็นมาร์กเตรียมแล้วแหละ เตรียม short trade ในตัวเนี้ยและจริงๆมีหลายตัวนะครับในการ short trade เนาะ แต่ราคาเนี่ยที่ตั้งไว้ สิบจุดสาม เนี่ยถือว่าเป็นราคาที่เรารู้สึกว่าเรารับได้กับกรอบแท่งนี้นะครับ ทีเนี้ย มาลุ้นกันแหละว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นยังไงเนาะ อาร์ เอส ไอ ตอนนี้นะครับเราจะเห็นว่าอยู่ใน สามสิบ เดี๋ยวอาจจะมีการเด้งเบาๆนะครับในโซนนี้แต่ว่าเชื่อว่าน่าจะปรับตัวลงอีกสักรอบละลอกหนึ่ง นะครับสำหรับตัว Origin เนาะอ่ะใครที่ยังไม่มีของ ตอนนี้แหละถือว่าเป็นโอกาสที่มีของและเดี๋ยวเราไปลุ้นกัน นะครับสำหรับตัว Ori หรือ Origin นะครับ ไปต่อครับตัว Human โอ้โหเป็นตัวนี้แหละที่ ถือว่ามาพยุงพยุงเราได้นะแล้วก็ เป็นตัวที่แบบ ตกใจเหมือนกันนะว่าเอ้ยทำไมราคามันดีดดีดเด้งขึ้นไปแบบนี้นะครับอ่ะสำหรับตัว Human นะครับหรือว่า Humanica นะตัว Humanica เนี่ย ก่อนหน้านี้ที่ที่มาเคยทำการบ้านให้ให้กับพวกเราเนาะเพราะว่า เราอ่ะมารับกันในราคานี้นี่ นะครับแล้วตอนนี้เปิดทะลุแนวต้านเราขึ้นไปแล้ว ก็ มาร์ค take ไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เหลืออีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวจะมาลุ้นกันในสัปดาห์หน้านะว่าตัวนี้จะเป็นยังไงเนาะแต่ว่าแนวรับ มาร์คขอขยับนะครับไป สิบสองจุดสอง เป็นแนวรับตรงนี้ อ่ะขอเลื่อนตรงนี้ขึ้นไปให้ด้วย อ่ะต้านถัดไปเนี่ยมองไว้อยู่ที่ สิบสี่จุดหก นะครับ ถามถามว่าทำไมถึงแนวรับในกรอบนี้เดี๋ยว ตัว Human เนี่ยมาไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเหมือนกันนะ เวลาที่มันมีการแบบเล่นมันจะขึ้นไปค่อนข้างแรงมากนะครับแต่พอพักฐานเนี่ยพักค่อนข้างแบบเอาเรื่องนะครับ หลายคนอาจจะแบบโอ้เกิดอะไรขึ้นแต่ว่าโดยการเปิดตัวของประเทศอ่ะแล้วก็โรงแรมธุรกิจโรงแรมเนี่ยที่เข้ามามาร่วมกับเขาอ่ะมันมันค่อนข้างกลับมาเปิดได้ปกติแล้วคนเริ่มกลับไปใช้งานดังนั้น service ของตัว Human เนี่ยมันก็เลยค่อนข้างที่จะสูงขึ้นไปด้วย ก็มีการคาดการณ์ครับว่าตัวเนี้ย อ่าราคาเนี่ยตอนเนี้ยมันอาจจะสะท้อนออกมาได้ดีมากยิ่งขึ้นแต่ถ้ามองในมุมของ พี อี ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรนะดังนั้นเพื่อนๆก็ต้องระมัดระวังนะครับถามว่าราคาแบบน่าสนใจตรงไหน จริงๆในโซนสิบเอ็ดบาทสิบบาทตรงนี้น่าสนใจมากกว่าเนาะแต่เราอาจจะไม่ได้ในราคานั้นไง ก็ลองไปเล่นกันในกรอบนี้น่าจะดีกว่านะครับสำหรับตัว Human เนาะ ก็ถ้าราคาเกินไปอีกอันนี้มาก็จะเทค ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เตรียมรับในรอบถัดไปนะครับ อ่ะตั้งไว้ก่อน ตรงนี้ โอเค อาร์ เอส ไอ ตอนนี้เกินแน่ๆนะครับแต่เจ็ดสิบแน่นอนเนาะดังนั้นต้องรอเขาย่อนะครับถ้าไปต่อเราหยุดสำหรับตัว Human อย่าไปไล่นะครับเขาจะขึ้นก็ปล่อยเขาไปนะโอเค ลุยต่อเลยครับอ่ะตัวถัดมานะครับก็จะเป็นตัว rbf นะครับในส่วนของ rbf เนี่ยแนวรับให้ไว้ที่ สิบห้าจุดสี่ นะครับ stop loss สิบสี่จุดเจ็ด แนวต้าน สิบแปด บาท ถามว่าแนวต้านตรงนี้จะถึงเร็วๆวันไหมอาจจะยังไม่ใช่ เพราะอะไร เพราะว่าตัว rbf เนี่ย หนึ่งคือเขาทำพวก raw mat ถูกไหมครับ raw mat ที่เขาใช้เนี่ยมันก็ มีส่วนผสมต่างๆ แล้วก็เอากระจายต่อให้พวกซัพพลายเออร์ต่างๆ ที่เขาเอาไปประกอบกิจการทำอาหารบ้างทำเบเกอรี่บ้าง มันก็ ช่วงนี้เราจะเห็นว่า Food Delivery อ่ะมันค่อนข้างเติบโตนะครับ growth มันค่อนข้างดีนะแต่ถึงแม้ ในส่วนของ ตัว Margin มันจะแบบค่อนข้างได้น้อยมากเลยนะ ในส่วนของกำไรด้วย Net Profit ที่ออกมาของหลายๆบริษัทเนี่ยที่ที่เขาทำเกี่ยวกับพวก อาหาร Food Delivery เนี่ยก็จะได้น้อยนะครับ ตัวนี้ การส่งออกยังดีนะครับและยิ่งในประเทศก็ถือว่ายังใช้ได้นะ ดังนั้นสะท้อนภาพนี้เลยชัดเจนบวกกับกัญชานะครับช่วงนี้เราเห็นว่าเขาอนุมัติแล้วถูกไหมตัว rbf ก็เป็นตัวหนึ่งนะที่ที่มี product ตรงนี้อยู่นะครับเพื่อนๆก็รอดูได้เลยว่าเดี๋ยววันจันทร์เนี่ยอาจจะมีการแบบ ไม่แพ้ น่าจะเป็น panic buy อ่ะไม่รู้นะความรู้สึกมากนะ rbf กันกุลกลุ่มนี้น่าจะมีการขยับขึ้น อ่ะเราได้ของไปกันนะครับในช่วงประมาณวัน เนี่ยวันที่เจ็ดวันที่แปดเนี่ยประมาณตรงนี้นะครับ ใช่ไหมอ่าวันที่แปดนะครับที่ใส่ไปวันที่แปดนะที่ได้ไปก็รอลุ้นแล้วกันว่าจะมีการปรับตัวขึ้นมากแค่ไหนเนาะแต่แนวรับก็จะให้กรอบในโซนนี้ อาร์ เอส ไอ ตอนนี้นะครับอยู่ที่ในโซนห้าสิบบาทถือว่าค่อนข้างใช้ได้นะ เพื่อนๆก็เอาไปทำการบ้านกันดูได้ต่อนะสำหรับตัว rbf นะ ไปต่อครับตัว Finansia อ่ะ Finansia เนี่ยจริงๆอ่ะเรารับกันมาตั้งแต่ตรงนี้นะครับตอนนี้ก็ยังติดลบอยู่นะต้องพูดว่าก็ยังติดลบอยู่เนาะ ตัว Finansia เนี่ยตอนนี้เริ่มมีการพักฐานแล้วก็ปรับตัวขึ้นเนาะแต่แนวรับที่มาร์คให้ไว้เนี่ยในโซน อ่า สี่จุดสี่หก ตรงนี้นะครับ กับ stop loss ที่ สามจุดเจ็ด แล้วก็แนวต้าน ห้าจุดสองสี่ ตรงกรอบนี้ ใครที่เล่นในกรอบนี้ก็ก็ลองวางแผนดูนะครับแต่ของมาร์กอะมาร์กอาจจะต้องรออีกสักพักนึงเนาะเพราะว่า ตอนนี้รออย่างเดียวคือรอเขาประกาศว่าเขาจะ เขาจะเปิดตัวอ่า fssx เมื่อไหร่นะครับแล้วก็ให้คนไปทยอยเปลี่ยนหุ้นเมื่อไหร่นะ ดังนั้นก็ตอนนี้ก็ยังวางแผนเหมือนเดิมครับอ่าภาพก็ยังให้ภาพเดิมนะ สำหรับตัว Finansia นะช่วงนี้ถึงแม้เดี๋ยววันจันทร์เนี่ยคิดว่าราคาน่าจะปรับตัวลงเพราะว่า Bitcoin ตอนนี้ก็แตะไม่ถึงล้านแล้วนะครับยิ่งไอตัว Ethereum เนี่ยเหลือ ห้าหมื่น เอง เพื่อนๆก็ต้องลองไปดูนะครับ อาร์ เอส ไอ ตอนนี้อยู่ที่ห้าสิบนะครับถามว่าเป็นยังไงเนาะก็ เดี๋ยวมาดูภาพใหญ่สักนิดนึง โอ้โห ภาพใหญ่เนี่ยเรียกว่าน่าจะน่าจะย่อต่อ <laughs> น่าจะย่อต่อแน่นอนนะสำหรับตัวฟินเนเซียนะ เพื่อนๆก็ต้องลองดูนะครับว่า เราชอบในกลุ่มนี้หรือเปล่า ชอบกลุ่มโบรกเกอร์หรือเปล่า แต่ถ้าชอบก็ลุยได้เลยนะครับ ไปต่อตัวอาเซียนอ่าอันเนี้ยกลุ่มส่งออกแล้วนะกลุ่มส่งออก ตัวอาเซียนเนี่ยแนวรับ สิบหก บาทครับ stop loss อยู่ที่ สิบสี่จุดเจ็ด แนวต้าน สิบแปดจุดเก้า คิดว่ามีโอกาสนะครับสำหรับตัวหุ้นเล็กตัวนี้นะในกลุ่มของอาเซียน เพราะว่ากลุ่มส่งออกยังได้อานิสงส์แน่นอนนะครับ บวกกับช่วงนี้เทรนของสัตว์เลี้ยง เฮ้ยมันมาแบบมันมาต่อเนื่องเลยเว้ย คือมันมาไม่หยุด แต่ตอนนี้สิ่งที่มาร์กอะตามหาอยู่คือ ไอ้ product ของอาเซียนเนี่ยมันมันวางขายกันที่ไหนบ้างนะ <laughs> พยายามเดินหาอยู่ทั้งในห้างทั้งอะไร คือเจอแต่มันเจอน้อยมากไง ประเด็นก็เลยอยากรู้ไงว่าไอ้พวกที่เขาบอกว่า ไอ้พวกอาหารเม็ดพวกอะไรอย่างเงี้ยที่ทำโดยอาเซียนเนี่ยมันมันมีตัวไหนบ้างนะครับ ก็พยายามเปิด product แล้วก็ไล่ มีโอกาสว่างก็จะเดินเดินไปส่องๆนะครับในกลุ่มนี้แต่ว่าชื่นชอบตัวนี้เป็นพิเศษนะครับ ยิ่งการส่งออกเนี่ยดีเงินบาทอ่อนค่านะครับ ตัวอาเซียนก็จะได้กำไร growth มากยิ่งขึ้น ตัวนี้น่าสนใจเพื่อนๆ เอาไปทำการบ้านกันต่อ แนวเอาโว้ย อาร์ เอส ไอ ตอนเนี้ยได้เลยเนี่ยในกรอบราคาเนี้ย แต่ถ้าจะดีเนี่ยอยู่ในกรอบ สี่สิบ บาท สี่สิบ อาร์ เอส ไอ สี่สิบ น่าจะดีกว่านะครับ ถ้าแบบนี้นะ โอเค เอส แอล Hybrid ตอนนี้ตอนนี้ยังไม่มี volume เข้าค่อนข้างเยอะเนาะตอนนี้ volume น้อยนะครับ ดังนั้นก็เป็นโอกาสนะ ตอนที่คนยังไม่สนใจนี่แหละ เราก็สนใจแทนนั่นเองนะครับ ลุยตัว jwd กลุ่มโลจิสติกนะครับอ่าตัว jwd เนี่ย ตัวเนี้ยทรงเนี้ยเรียกว่าไม่สวย พูดเลยเลยว่าไม่สวยนะครับ เรียกว่าเสียทรงขั้นแรงเนาะแต่ว่ายังไม่หลุด stop loss นะ อ่ะแนวรับถัดไป สิบสี่จุดสี่ ตรงกรอบนี้ แต่ถ้าหลุด สิบสี่จุด อ่ะถ้าหลุด สิบสี่ บาทตรงนี้แนะนำให้ cut ไปก่อนนะครับ แต่ถามว่าตัวนี้มาร์ครับหรือยัง บอกว่ามาร์คยังไม่ได้รับนะครับ เพราะอะไร เพราะว่า ยิ่งราคาน้ำมันขึ้นนะครับ ตัว ค่าน้ำมันตัวบาเรนอ่ะยิ่งปรับตัวสูงมากเท่าไหร่นะ ไอตัวโลจิสติก ของ jwd เนี่ยมันน่าจะปรับตัวปรับลง แต่มันมีนัยยะสำคัญอยู่นิดนึงตรงที่ jwd เนี่ย สิ่งที่เขาไปร่วมหุ้นกับตัว ธุรกิจที่เขาไปร่วมด้วยอ่ะมันมีค่อนข้างหลากหลายตัวใช่ไหมที่ที่มาร์คบอกไปใน ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะดังนั้น ไอตัวที่เขาไปร่วมหุ้นด้วยนี่แหละที่มันน่าสนใจนะครับเพราะอะไรเพราะว่า คือหนึ่ง มันมีร่วมหุ้นในของ Origin แล้วมาร์คเห็นอ่ะมันมีร่วมหุ้นในตัวของกันกุลด้วย และช่วงนี้กัญชามันแบบ มันจะมาไอตัวกันกุลนี่แหละสายเขียวเลยเขาเรียกเดี๋ยวมันจะดีดแน่นอนดังนั้นตัวเนี้ย แนะนำสัปดาห์หน้าเนี่ย short trade ได้เลยนะครับตัวเนี้ยมาร์คเฝ้าแน่ๆนะสัปดาห์หน้านะ ก็เพื่อนๆก็ลองวางแผนดูตอนนี้ อาร์ เอส ไอ ค่อนข้างต่ำนะครับถึงตัวธุรกิจเขาไม่ได้เสียหายนะอ่ะ จะเปิดตัว net net profit ของเขาให้เห็นเนาะ เนี่ยครับ ตัว net profit อ่ะมันก็ growth แหละ แต่จริงๆอ่ะ ในราคาอ่าในในตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใน คิว สอง ที่เขาทำกำไรได้ หนึ่งร้อยสิบห้า ล้าน ถ้าเรามาวิเคราะห์นะ หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านราคาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบสาม บาท กว่าๆนะครับ ตอนนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้าน ราคามันไม่ควรไปหลุด สิบสาม บาทถูกไหม แต่พอตอนขึ้นไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้าน มันขึ้นไปในราคา ยี่สิบ บาท อันนี้สมเหตุสมผล เพราะว่า growth มันขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่พอเขาปรับลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หุ้นมันก็จาก ยี่สิบ บาทลงมาที่ สิบสี่ บาท make sense นะครับ แบบนี้ เนาะ ภาพนี้มันเลยสะท้อนออกมาให้เห็นนะครับ ดังนั้นมาค่อนข้างที่จะสนใจนะสำหรับตัว jwd ใครที่สนใจก็ติดตามไปด้วยกันนะครับ แล้วก็จะวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนั่นเองนะ ไปต่อครับตัว fpi นะครับสำหรับตัว fpi เนี่ย อ่าอย่างที่บอกไปในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะ เพราะว่ากลุ่ม อี วี มันมันค่อนข้างที่จะ growth ตอนนี้อ่า demand ไม่สอดคล้องกับ supply แล้วนะผลิตไม่ทันตอนนี้อ่า ดังนั้นไอ้ตัวเนี้ยเขาก็เร่งการผลิตอยู่แต่ว่ารายได้เขาสอดคล้องแค่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พอ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ อี วี เนี่ยมันก็เลย อาจจะทำให้ตัวยอดขายหรือว่ารายได้ของเขาเนี่ยมันลดลงไปด้วยนะครับบวกกับเงินเฟ้อมันส่งผลกระทบโดยตรงกับตัว fpi ไหมส่งผลโดยตรงแน่นอนครับเพราะว่ายอดกลางการจองพวกรถ มันมีปัญหาแน่ คนก็เหมือนเหมือนเหมือนยังไงอะ มันเป็นเขาเรียกสินค้าคงทนปะถ้าจำไม่ผิดนะสินค้าคงทนคือสินค้าที่มันมีอายุมากกว่า สามถึงห้า ปีขึ้นไป ไอ้ตัวนี้มันเกินอยู่แล้วนะครับพวก material พวกนี้ ดังนั้นรายได้พวกนี้คนมันก็จะจับจ่ายใช้สอยซื้อน้อยลงรถยอดจองรถที่เป็นสันดาปก็น้อยลงเบนซินดีเซลน้อยลงนะครับต่อถึงแม้ อี วี มันจะสูงขึ้น มันก็จะสูงขึ้นในใน step ที่มันสามารถผลิตได้เนาะ ยอดคนมันก็จะแบบจับจ่ายใช้สอย ดังนั้นตัวบริษัทเองก็ต้องปรับตัวตามนะครับเราก็ติดตามอย่างใกล้ชิดแหละเออแต่แนวรับ แรกที่เราได้ไปเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับแนวรับอีกอันนึงเนี่ย สามจุดหนึ่งศูนย์ ตรงนี้เป็นแนวรับที่รอนะครับรอว่าจะเป็นยังไงเนาะตอนนี้ อาร์ เอส ไอ เริ่ม เริ่มตีตีโค้งนะตีเขาเรียกตีโค้งนะแบบนี้ถ้าตีโค้งแบบนี้อ่ะเพื่อนๆก็อาจจะไม่ใช่จังหวะที่จะรอเข้าเนาะเดี๋ยวรอมันย่อน่าจะเป็นจังหวะที่ดีมากกว่านะครับ หมดหรือยังหมดแล้ว จริงๆในสัปดาห์นี้ไอ้ตัว sc นะม้ามองว่า อ่ะ สัปดาห์หน้าม้าอาจจะเอาอีกตัวหนึ่งมาแทนนะ ก็คือตัว Land and House นะครับเพราะว่ารู้สึกว่าตัว Backlog กับตัวยอดจ่ายของเขาอะสูงกว่านะและราคาตอนนี้อยู่แปดเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดู เปิด Land and House ให้ดู ฟึบ อ่าเนี่ย Land and House อ่ะมันลงมากรอบหนึ่งด้วยพอลงมากรอบหนึ่งที่เราเคยวางแผนกันไว้อ่ะ ตรงนี้เรา take profit ไปแล้วเราไม่สนใจนะครับพอมากรอบหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเรามาใกล้ๆตรงนี้ค่อยมาวางแผนนะครับในราคาแปดบาท โคตรน่าสนใจเลย Land and House นะ อ่าก็ประมาณนี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอหุ้นการบ้านรายสัปดาห์นะ ก็หวังว่าเพื่อนๆ จะได้หุ้นการบ้านไปวิเคราะห์กันในวันหยุด แล้วก็ไปเทรดกันในสัปดาห์หน้านะครับ โอเค เดี๋ยวจะมีรายการอีกหลายๆรายการตามมาแต่โทษทีครับทำไม่ทันจริงๆ ช่วงนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในสัปดาห์หน้า ก็ฝากติดตามทุกๆรายการเลยขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์ อันนี้เป็นอะไรที่ ดีใจมากๆนะสำหรับคนที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับ โอเค ก็จบประมาณนี้ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ครับ สวัสดีครับ